ว้ายมึงลากกูออกมา เพื่อที่มาฟังว่ามึงเจอ soulmate แล้ว
ทุกๆ ครั้งที่ฝนตก ผมจะไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลย นอกจากเสียง soulmate ของผม ใต้ไปเจอ soulmate มา
ใต้เจอเขาครั้งแรกก็เริ่มชอบเขาเลยใช่ไหม
ว้ายมึง
พีครับผมจากซีรีส์เรื่อง
ครับ Lapluie ครับฝนตกครั้ง
ลาปุย
ครั้งนั้นฉันรักเธอครับ
นั้นฉันรักเธอ
อ่าซึ่ง on air ไปแล้วสองอีพี
สอง อีพี ครับ
ตอนแรกวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาเนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม แล้วก็นับอีกเจ็ดวันน่าจะเป็นวันที่หกครับ
อ๋อทุกวันเสาร์ด้วย
ทุกวันเสาร์ครับ
ทุกวันเสาร์
ทางช่องวันสามสิบเอ็ด
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับผมทั้งสองคนนี้คืออ่าเป็นเรียกว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกเลยที่เป็นที่เป็น
รับบทนำ
คู่พระนายดีกว่าเนาะถูกไหมอ่า
อ่าใช่ครับใช่ใช่ครับ
เข้ามาเล่นเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างอ่ะพี่ก่อนเถอะ
เอ่อทางผมผมผมมาอ่ารอบ casting รอบหลัง
อ่า
คนนี้จะเป็นรอบแรก
อ่างั้นเล่าของผมก่อนแล้วกัน
ใช่อ่าคนนี้ก่อนก็ได้
อ่าไตเติ้ลก่อน
คนนี้ก่อนก็ได้
ครับผมก็ในช่วงที่ Lapluie เนี่ยเปิด casting ใช่ไหมครับให้แบบเรียกนักแสดงอะไรนี้เข้ามาลอง
ครับ
cast ดูบทต่างๆอะไรเงี้ยผมก็ได้รับสายจากผู้จัดการก่อนหน้านั้นวันหนึ่งว่าเฮ้ยไตเติ้ลมี
อืม
casting เขาอยากลองแบบให้ไป cast ดูมีบทนายเอกสนใจผมก็
อืม
ผมก็เลยบอกว่าขอทราบบทก่อนได้ไหมครับเป็นบทยังไงอะไรอย่างนี้เขาก็เล่ามาผมเฮ้ยน่าสนใจจังเลยงั้นผมไปผมขอไปแล้วกันแล้วผมก็อ่านอ่านอ่านปุ๊บไปถึงวัน
อืม
casting ซัดทีเดียวเลย
ผ่านเฉย
ผมคือเวลาผมไป cast อะไรผมจะคิดว่าบทนั้นเป็นของผมแล้วผมก็จะเข้าไปโดยที่ความมีความมั่นใจแบบนั้นว่าบทนี้เป็นของผมแล้ว
อันนั้นคือนั่นคือทริคพิเศษของเราเลย
มันเพิ่มความมั่นใจในตัวเองด้วยใช่ครับ
ใช่ไหมเออเออเออ
ทริคมันทริค
ครับ
อืมเป็นไงบ้างของพี่บ้าง
ครับของผมก็ผู้จัดการโทรมาเหมือนกันบอกว่าบอกว่าอ่าว่างไหมมาเหมือนเขามีเป็นแบบเรียกมาเบื้องหลังนัดดูตัวกันมาว่าแบบ
อืม ครับ อืม
จะให้มา cast บทบทพัดเนี่ยนะครับคือตอนตอนนั้นของผมเนี่ยเขาหาอยู่สองตัวคือลมฝนกับพัด
อืม
เที่ยงไม่ได้นะจะมีแสงใต้ได้แล้ว
อืมแต่ได้ก็คือ
กับแสงเทียน
ครับ
ไตเติ้ล
ใช่มีสี่ตัวละครหลักแสง
ครับ ครับ
ใช่
ใต้แสงเทียนลมฝนพัดอย่างนี้ครับ
พัด
อ่า
อืม
พัดพัดกับลมฝนทีนี้อ่าของผมเนี่ยก็ถูกถูกโทรมาให้ให้เรียกมาดูตัววันนั้น
อืม
แล้วก็มีแสงใต้มาด้วยกับแสงเทียนวันนั้นเสือก็มามาเจอกันเลยใช่ครับ
<laughs> ครับรู้จักกันก่อนมาก่อนไหมสองคนนี้
สองคนไม่รู้จักมาก่อน
ผมไม่รู้จักมาก่อน
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักมาก่อนใช่
แต่ผมผมรู้จักกับคนที่เล่นเป็นแสงเทียนรู้จักกับเสือมาก่อน
เออ อ๋อแต่คู่คู่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่
ใช่ครับ
ไม่รู้จักไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
เคยร่วมงานกันมาเลย
ไม่รู้จักมาก่อน
เจอกันวันแรกก็คือวัน casting วันนั้นเลยเดินเข้ามาคือนัดอยู่ร้านอาหารจีนพี่โต๊ะโต๊ะกลมเดินเข้ามา
<laughs> เออ
<laughs>
ปุ๊บ
เออ
ตึงใส่กันก่อนเลยสองคน
เออ ดึงหน้าเลยดึงเลยตัวตึงเลยใช่ไหม
ดึงหน้าเลยไม่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะไรอย่างงี้
ไม่รู้ไม่รู้จักมาก่อน
เออ
ใช่
อะไรเงี้ยก็ก็นิ่งๆไว้ก่อนเก็บ
อืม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  เออ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องคู่เขาอย่าง
เก็บทรง
เออ
งี้ครับ
เก็บทรงไว้ก่อนใช่ยังไม่รู้ไม่รู้ว่าต้องคู่กับใครอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็มาได้พูดคุย
เออครับผม
พูดคุย
ทัศนคติกันแล้วก็เอ่อแสดงความสามารถอะไรเงี้ยครับ
จริงๆมันต้องมีการละลายพฤติกรรมในการแบบเข้าถึงอ่าในการเขาเรียกว่าอะไรเวลาเล่นด้วยกันมันจะรู้สึกแบบสนิทกันเขาเรียกว่าอย่างนั้นใช่ถูกไหม
อ่าครับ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  น่าจะเป็นเรียกว่าเคมีไหมใช่ไหม
เวิร์กช็อปเหรอ
เออไม่ไม่ถึงว่าแบบอ่าจูนจูนจูนอ่า
หลายๆอย่างเนาะ
attitude ให้มันเข้า
character
อ่าคือ
กันใช่
อ๋อครับ
คือพอเราได้แบบตัว character ที่มันตรงบทแล้วทั้งสองคนเขาก็จะเอามาละลายพฤติกรรมกันทีหลัง
อ่า อืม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 
อืมครับก็หลังจากได้ตัวละครมาสี่ห้าตัวหลักประมาณหลังจากนั้นเกือบเกือบเดือนก็เวิร์กช็อปกันเลยครับ
อืม มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรความยากไหมขณะขณะขณะแบบในการเวิร์กช็อปกันเนี่ยมันต้องแบบแรกๆมาก็ตึงใส่กันแล้วเฮ้ยคนนี้ว่ะคนนี้เหรอยังไม่รู้จักกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ เอาเอาจริงๆพอเริ่มเวิร์กช็อปเหมือนมันก็มันก็ได้พูดคุยกันเยอะขึ้นนะครับ
มัน
อืม
มันมันเราทำใจว่าเราต้องเปิดรับทุกคนไว้
อืมใช่ใช่
มัน
เหมือนแบบ
มันมันก็เลยมันก็เลยง่ายขึ้น
เออ
มันคือการเปิดใจเพื่อรับคนหนึ่งเข้ามาเพื่อ
เปิด
ครับ
ให้เป็น partner ของเรา
ใช่ครับ
อืมอืมเคยเล่นเคยเล่นซีรีส์มาอ่าแนววายมาก่อนไหมก่อนก่อนที่จะไปเป็นตัวหลักเนี่ย
อืม
เคยครับเคยเคยเคย
อืมเคยครับ
อ๋อแล้วก็มีประสบการณ์มาก่อนแล้ว
ใช่ครับมีประสบการณ์มาก่อนก่อนที่จะได้อ่าได้เป็น
ใช่
main ครั้งแรก
อ่าอ่า
ใช่
เป็นไงบ้างสำหรับอ่าเรื่องเต็มตัวเรื่องนี้อ่ะเริ่มก่อนนะ
พูดถึงการแสดงจริง
ใช่
ๆมันค่อนข้างแตกต่างตอนที่ผมเป็นอ่า sub main มากๆเลยพี่
อืม
ตอนที่เราเป็น sub main เรามีเขาเรียกว่าอะไรตัวละครเราไม่มีส่วนร่วมกับตัวดำเนินเรื่อง
อืม
มันก็ความรับผิดชอบคนละแบบกันอันนี้เรามาเป็นตัวดำเนินเรื่อง
อืม
อืม
เส้นเรื่องเราทุกคนหมุนรอบตัวเราหมดเลย
อืม
เราเป็นตัวดำเนินเรื่องตัวหลักเฉพาะฉะนั้นความรับผิดชอบในการจำบทการแสดงหรือว่า detail ต่างๆที่ต้อง continue หลายๆอย่างในทุกซีนเนี่ย
อืม
มันต้องมีมากกว่า
มันถือมันยากมากเลยนะสำหรับ
สำหรับผมที่เพิ่งมาได้รับ main ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตเลยมันก็ค่อนข้างยากปรับตัวไม่ทันเหมือนกันตอนนั้นเพราะแล้วเราชินกับแบบ
เออ
sub main มาตลอด
อืม
สี่ห้าเรื่องที่ผ่านมา sub main ตลอดชินละ
อืมไม่ต้องไปไม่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 ต้องไปเป็นตัวยืนให้ใครอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ไม่ ใช่เราก็แบบเข้าไปเอ้ยเฮฮาอะไรอย่างงี้
<laughs> เออ
แต่คราวนี้คือทุกอย่างมันดำเนินด้วยชีวิตของเราเราต้องแสดงหลายๆมิติให้คนดูเห็น
เออ อืมอืมอืม
มันก็เป็นทำการบ้านอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างกดดันเหมือนกันท้าทายเหมือนกันครับ
ท้อ
ท้อเอาพูดจริงว่าท้อ
ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว
ไม่ได้คิดอย่างนั้น <laughs> ไม่ไม่ได้พี่รับ
ไม่ได้ ไม่ได้
เพราะว่าเพราะว่าตอนไป
รับมาแล้วเซ็นไปแล้ว
ไม่ได้
ตอนไป casting มาคือคิดว่าจะเป็นบทของตัวเองแล้วใช่ไหมไม่ต้องเอาเลย
เซ็นไปแล้วไม่ใช่อะไรเลย
อ๋อ เหรอโอเค
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโดนค่าปรับครับก็
เออ เออ
ก็ถามว่าท้อไหมท้อครับแต่ว่าในใจหนึ่งลึกๆของเราเรารู้สึกว่าเราอยากเราก็อยากเป็นตัวหลักอยู่แล้ว
ครับ อืม
อืม
เพราะว่า สปอตไลท์ตัวตัวตัวหลักมันก็ค่อนข้างจะกว้างกว้างกว่าเปิดโอกาสหลายๆทางได้มากกว่าอะไรเงี้ยเราก็แต่เราต้องสิ่งที่เราต้องคิดก็คือความรับผิดชอบมันต้องมากกว่าเพราะฉะนั้นผมรู้สึกดีมากๆที่ได้มาเล่นเพราะว่าความรับผิดชอบผมสูงขึ้นมากๆเลย
อืม อืม อืมเรียกได้ว่าเป็นทำทำให้เรา
มีทั้งวินัย
มีมีแรงแรงแรงปะทะแรงกดดันที่เข้ามาตัวเราแล้วเราสามารถ
ใช่ครับ อืม
พุชมันกลับไปได้
ใช่ครับ
ถูกไหม
ต้องขอบคุณตัวเองในตอนนั้นมากที่ท้อแต่ว่าไม่ได้ท้อแล้วกดไม่ไม่ถอยเราเราไปต่อครับอืมครับผม
แต่จะไม่ถอยใช่ไหม เออเออเออเป็นไงของพีบ้างครับ
ครับก็เอ่อกดดันใช่ไหมครับกดกดดันก็ถามว่ากดดันไหมกับการมามารับบทนำก็เชื่อว่ากดดันอยู่แล้ว
เออเป็นไงบ้าง ทุกคนกดดันหมดแล้วเนาะอืม
ใช่ทุกคนกดดันหมดอันนี้กดดันทุกฝ่ายแต่ว่า
ครับ
พอพอเราเราที่ไม่เคยเป็นรับบทเมนนำมาก่อนอะไรเงี้ยครับเหมือนกันที่ที่ที่เติ้ลบอกถึงแม้ว่าเรื่องเนี้ยอ่าจะเล่าผ่านมุมมองของแสงใต้ก็เถอะแต่ว่าเหมือน
อืมอืมอืม
อืม
พัดก็อยู่ในอยู่ข้างๆแสงใต้มาตลอดแทบตลอดเพราะนั้นเรื่อง
อืมอืม
detail หรือว่าหรือว่าเรื่องบทหรือการการเก็บ continue ต่างๆเราปรึกษากันหนักมากๆ
อืม
เพราะว่ามันมันต้อง detail จริง
อืมแล้วด้วยความที่นิยายมันขายดีพี่นิยายคนอ่าน
ๆอ่า
อืม
เยอะมากเขาลุ้นอยู่แล้วว่า
จะเป็นยังไงออกมา
อ่าจะเป็นยังไงคือ
อืมในเวอร์ชันของ
จะตรง
ในเวอร์ชัน
ของ
ไหม
ของตัวซีรีส์
ของคนเล่นอ่า
ใช่ครับจะตรงไหม
แต่ต้องแต่ต้องบอกเลยว่า มวลต่างๆเหมือนกันกับในนิยายอาจจะเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำแต่ว่า
อืม อืม
ตัวเส้นเรื่องเนี่ย adapt มาจากนิยายครับมันไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
อืม อืม
อืม
ความรู้สึกเวลาเวลาเป็นนิยายที่ขายดีแล้วก็คนนิยมมากๆเนี่ยพอมาเป็นอ่ารูปแบบคนเล่นซีรีส์ตัวละครอะไรเงี้ยฮะมันมันจะทำให้คนรู้สึกแบบเอนตามหรือว่ารักเรายังไงบ้างเพราะว่ามันหนึ่งแหละก็คือมือ
ครับ อืม ครับ
มือแรกเนาะมือใหม่แล้วกันมือใหม่เออน้องๆก็เออคนแฟนคลับจะเชื่อไหมจะรักเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อืม อันนี้ก็เป็นสิ่ง
กังกังวลไหมมันในเรื่องนี้
ไม่รู้ว่าคนอื่นกังวลหรือเปล่า
ถ้าเกิดมันจะออกมาไม่ดีหรือดีไม่ดีอะไรเงี้ย
ผมผมมากังวลก่อนนักแสดงกังวลไว้ก่อนว่าคนอื่นจะคิดยังไง
จริงเหรอเออเออ เออ
ถ้าเราได้มาแสดงแล้วตอนซีรีส์มัน on อ่ะ
เออ
กลัวคนอื่นไม่ชอบเพราะว่าเราก็
อืม
อืม
มีเขาเรียกว่าอะไรเราก็มี acting choice ของเราในการอยากให้ตัวแสงใต้เป็นยังไง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่เราที่จะไม่ดูถูกคนคนอ่านนิยายก็คือ
เออ
เราต้องอ่านนิยายด้วยแล้วทำความนิยายของว่าตัวละครเนี่ยเป็นยังไง
เราต้องรักนิยายที่เราเล่นด้วยถูกไหม
ต้องรักต้องรักต้องต้องต้องดูว่าแสงใต้จริงๆแล้วเป็นยังไงถึงก่อนที่เราจะเพิ่มหรือใส่หรือลดอะไรเข้าไปเราต้อง
เออ ครับ
ดู original ของมันก่อนอย่างนี้แล้วพอเราได้มาแสดงจริงๆแล้ว
อืม อืม
on ไป อี พี สอง อี พี ก็กระแสค่อนข้างตอบรับที่ดีก็เลย
ดี
อืม
ภูมิใจในตัวเองด้วย
รู้สึกโล่งขึ้นมาเลยไหม
โล่งโล่งโล่งถ้าถ้าบอกไม่ใช่
โล่งไหม <laughs> เออ
ผมลาออกจากวงการละไม่อยู่ละไม่อยู่ละ
โอ้โห
เออเอาพี่เป็นไงบ้าง
ไม่อยู่ละครับ
feedback
ครับ
ดีครับ feedback ดีก็มีหลายๆหลายๆทวิตหลายคอมเมนต์ก็บอกว่าเออตรงกับที่ที่เขาเคยอ่านบางคนเคยอ่านนิยายมาก่อนก็บอกว่าโอเคตรงตรงตามที่แบบวางไว้ว่าเออจะมา
อืม อ่า เขาคาดหวังไว้ใช่ไหม
mood tone โทนนี้
อืมอืม
เออ
แล้วก็บวกกับทางเบื้องเบื้องหลังทีม production ผู้กำกับเราเนี่ยครับก็คือผู้กำกับเคยพูดว่าในทุกๆตัวละครเนี่ยเขาจะมีเส้นเรื่องของตัวเองอยู่ละ
ครับ
อ่า
ถึงแม้ว่าจะหมุนรอบตัวแสงใต้ก็เถอะแต่ทุกคนจะมีเส้นเรื่องของตัวเอง
อืม
เป็น story ของตัวเองของ
อ่า
ใช่ครับ
เราเองใช่ไหม
เป็นเหมือนสีหลายๆสี
อ่า
ที่ สีทุกสีเนี่ยถูกเอามารวมอยู่ใน Lapluie เรื่องนี้
อืม
และทีนี้เนี่ยอยู่ที่คนดูแล้วครับว่าคนดูเนี่ยเขาจะ touch กับสีไหน
อื
อืม
อ่าถ้าเขาชอบสีของแสงใต้เขาก็จะรักแสงใต้มากๆ
ม อืม
อืม
ชอบพัดก็จะรักพัดมากๆชอบลมฝนชอบแสงเทียนชอบ
อืมบางคนก็อาจจะไม่เอออาจจะไม่ชอบคู่หลักชอบคู่รองอย่างนี้
อ๋อ
อืม
ก็มีครับอืม
ใช่ครับ
เออเออเออ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเหมือนสีทุกหลายๆสีให้ผู้ชมเนี่ยสามารถเลือกที่จะชอบที่จะรักตัวละครตัวนั้นได้และ
เลือกได้เลยใช่ครับ
อืม
ทีนี้มันก็จะสนุกตรงที่ว่าพอเหมือนคุณรักตัวละครไปแล้วคุณเห็นว่าตัวละครมันเติบโตยังไงในเส้นเรื่องสิบสองตอนเนี้ย
อืม
อืม
มันเจออะไรมาบ้างก็จะอินก็จะสนุกไปกับซีรีส์เรื่องนี้อย่างล่าสุด
อืม
อี พี สองที่ออนไปเมื่อวันก่อนผมก็โดนทุบหลังทั่วทวิตเหมือนกัน
อืมครับ
ผมไปสร้างเรื่องไว้
เออเออเอออ่าสิบสองตอนที่ที่
ครับ
on เนี่ยถือว่ามันจะเพิ่มความเขาเรียกอะไรความหนักหน่วง
อืม
ขึ้นเรื่อยๆสองตอน อีพีที่ผ่านมาแค่แค่น้ำจิ้มเฉยๆ
อืม ปูไว้ก่อน
ปูไว้ก่อน
ปูไว้เลยเรา
ให้รู้จักเลน
อืม
เหมือนจุดจุดกระทะมันมีหมูกระทะใช่ไหมพี่อันนี้จุดไฟ
เวิร์ส
<laughs> เออยังไม่ไหม้ใช่ไหม
ก่อนแล้วก็ ทามันหมูก่อน <laughs> พอพอสี่ห้าหกค่อยลงหมูเข้าไป
<laughs> เออ
สู้เลยแหละ
สู้ขึ้นมาเลย
ซีนเป็นไงซีนแบบ love กัน
ครับ
love scene เป็นไง
love scene
เลิฟ
เยอะไหม
ของเรา
ซีน
ต้องพูดตรงๆว่าไม่ได้เหมือนซีรีส์วายทั่วไปดีกว่าทุกอย่างที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันด้วยความที่นักแสดงสองคนแสงใต้และพัด express อารมณ์ออกมาซึ่งกันและกัน
อืม
คือผู้กำกับจะไม่อิงตามบทเขาจะบอกว่า
มีปรับเปลี่ยนด้วย
เขาจะเขาจะเขาจะพูดอย่างนี้ครับก่อนเข้าซีนเขาจะบอกว่าแสงใต้รู้สึกอะไรอยู่ keep ไว้ตรงนี้
อ่า
พัดรู้สึกอะไรอยู่ keep ไว้ตรงนี้จำซีนก่อนหน้าได้ไหมซีนหลังได้ไหม
อืม
เอาปัจจุบันเราเล่นกันเลยตรงนี้ไม่ต้องไปสนบท
อืมก็คือเอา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 
ครับ
feel ของนักแสดงร่วมเข้าไปด้วย
เอา feel แต่ว่าก็จะไม่ใช่เป็น feel ว่าออกไปทางขาย love scene ขนาดนั้นเพราะว่าซีรีส์ของเราอยากให้เน้นที่การแสดงเป็นหลักแล้วก็มุมกล้องมุม
อืม
art ต่างๆที่มันมาเสริมกับตัวการแสดงของพวกเราด้วย
อ้าวแล้วแฟนคลับก็จะฟินได้ยังไงอ่ะมันต้องแบบดึงเรตติ้งไหมเขาหวังไว้ยังไว้อย่างนี้นะมันต้องมีใช่ไหมแต่แต่พูดไม่ได้
มัน มันมันมันจะมันจะมีครับแต่ว่าผมเชื่อว่าแฟนคลับ
<laughs> เออ เออ
ที่ดู Lapluie เนี่ย
ครับ
จะ
เข้าใจ
จะเข้าใจแล้วเสพเสพเสพด้วยที่ตัวดำเนินเรื่องมันไปเรื่อยๆอย่าง
อืม
เออ
นี้ไม่ได้เสพผม
ไม่ได้มามาจ้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงดูอี Lapluie มี love scene หรอหนึ่งถึงห้าไม่ดูฉันดูหกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่
<laughs> มันมีนะคน
มันมีครับแต่ว่า
อ๋อใช่ใช่
คนต้องการที่แบบ
ใช่
อ่ะใช่
อ่ะรอก่อนไม่ดูแล้วหนึ่งสองไม่ดูฉันต้องการที่จะไปดู
ใช่ใช่ love scene อย่างเดียว
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า
ซัดกันเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมมั่นใจว่าคนที่ได้มาดู Lapluie ที่หลงเข้ามาดูนะไม่ว่าจะ
เออ
จะเริ่มจากหนึ่ง
มาจากทิศทางไหนก็ตามได้ดู อี พี หนึ่งปุ๊บจะต่อแน่นอนครับอันนี้การันตีเลยครับ
อืม อืมอืมบางคนใจร้อนอ่ะ
อืม
ไม่อยากตั้งตารอ
เฮ้ยอย่าใจร้อนดิค่อยๆดู
เออ
อืมค่อยๆรู้จักตัวละครค่อยๆค่อยๆเติบโตไปพร้อมๆกัน
ใจร้อนจังเลยอ่ะ เวลาคุณรักกันเนี่ยคุณมาถึงคุณไม่ได้แบบ
เออ คุณต้องดูวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มันใจร้อนนะ
คิสกันเลย ใช่
เข้าใจ
เออ
ใช่ไหม
อินเราอินเราอิน
เราต้อง
เออ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อ่าเป็น
เออ
ค่อยๆรักกันใช่เป็น
art เป็น art
เออเออ
งานอาร์ตครับผม
ซีนไหนหนักสุดเอางี้ดีกว่า
ซีนไหนหนักสุด
มันก็ spoil ไม่ได้อยู่เนาะ
หนักในหนักในแง่ของ
spoil ได้ไหม
หนักในแง่ของอะไรครับ
ต้องถามว่าหนักในแง่ไหน
ในแง่
เนี่ย
ในแง่ของของการเขาเรียกว่าอะไรอารมณ์เนี่ยมันต้องมีแบบดราม่าแหละอ่า
อ่าอ่า
ดราม่าก็มี
อ่า
ใช่ครับ
ตัวละครไตเติ้ลดราม่าค่อนข้างเยอะอยู่
อืม
หนัก
เพราะคุณหูหนวกนี่
หูหนวกด้วยอันนั้นก็อันนั้นก็ทำการบ้านไว้
หูดับใช่
เออแล้วเออนั่นแหละประเด็น
ต้องทำการบ้านด้วยก็คือ เหมือนที่พี่พีพูดนะพี่พีจะชอบพูดประจำว่าชอบพูดให้ผมฟังประจำว่า
อืม
ครับ
เวลาเรา หูดับไปเนี่ยมันก็คือประสาทสัมผัสเราเหมือนกันใช่ไหมครับพอเราหายไปอันนึงแล้วเนี่ยอย่างอื่นมันต้องชัดขึ้น
อืม มันต้องเอาอะไรอุดหูไว้เวลาเล่น
ไม่ไม่ไม่ต้องหรอก
เราทำเราเราทำเป็นไม่ได้ยินก็พอ
เอาจริงเหรอ
ใช่
เรา
ไม่เนี่ยมันมันมันไม่เนียนนะถ้าอย่างนั้นนะคนได้ยินคนแล้วก็ฮะฮะอะไรอย่างงี้ป่ะ
เรา
เหมือนเรา
สมาธิของนักแสดงครับ
อืม
เอาเอาพี่เอาพี่เอาพี่พี่เข้าใจเองแหละโทษ
ครับ คือเรียก
ไม่
เรียก
โทษโทษโทษ
ไม่ใช่
เรียกเรียกว่าพวกเราก็ถูกถูกเวิร์กช็อป
ถูกมา
เรา
เออ
เราเรา
ให้ให้ให้ปิด sense หูให้ได้เอาเอาจริงๆมันก็คงจะปิดไม่สนิทแบบศูนย์
อืม
เออ
ปี๊ดอะไรขนาดนั้นหรอกครับแต่สุดท้ายแล้วพอเราใช้สมาธิกับการเข้า
อืม
character เต็มที่อะบทมันจะไม่ได้ยินแล้วมันไม่ได้ยินจริง
ใช่ครับ
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆครับใช่ครับอย่างอ่ะเราเราจะฝนเราจะหูดับเวลาฝนตกใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ผมลืมไปเลยว่าเสียงฝนหยดเป็นยังไงอะตอนนั้นตอนที่เล่นอะ
อืม
ตอนซีนนั้นแหละอืม
จริงจริงๆก็ acting choice ของแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยแหละอย่างของ
ใช่ใช่
เออ
ผมจะโฟกัสที่สมาธิเป็นหลักว่าตอนเนี้ยเราหูดับอยู่นะเราต้องโฟกัสอะไรก่อน
อืม ใช่
ซึ่งของผมจะเป็นการอ่านปาก
อืม อย่างนี้เราต้องไปศึกษาคนที่แบบเขามีไอ้นี่ป่ะ พิการทางพิการทางหูอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีมี จริงๆก็มีบ้างเพราะว่าอย่างก็มันก็จะมีอ่าซีรีส์ที่มีหูดับประมาณนี้เหมือนกันแต่ไม่ใช่วายก็เป็นอย่างอ่าถ้าพูดชื่อก็เป็น
อืม อืม
Voice in the Rain เป็นภาพยนตร์อะไรเงี้ย
อ่า
เออเราก็ศึกษามาเหมือนกันว่าเขาเป็นยังไงอะไรกันยังไงคนหูดับคนหูหนวกเป็นยังไง
อืม
เออ
อืม
เออ
ใช่คือเหมือนเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Rainverse ที่มันเป็นเหมือนจักรวาลแยกออกมาใช่ไหมครับ
ครับ
เราต้องไปศึกษาก่อนว่า Rainverse กฎของ Rainverse เนี่ยมันเป็นยังไง
ซึ่ง
อืม
อ่ามัน
ในนิยายมีบอกอยู่แล้ว
ใช่ซึ่งในนี้มีบอกแต่ว่าถามว่ามันก็ไม่ได้จะเหมือนกันทุกๆเรื่องอย่างบางเรื่องก็อย่างเรื่องเนี้ยต้องตกพร้อมกันถึงอยู่คนละที่ก็ตามแต่ต้องตกพร้อมกันถึงจะคุยกัน
อืม
อืม
ได้ใช่หรือว่าบางบางคนก็เอ่อ ดับ ดับตั้งแต่เด็กแต่ว่า คุยกันได้เลยแบบที่ไม่ต้องพร้อมกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 
ใช่
อืมแต่ก็ถือว่ายากมาก
อยู่อยู่ที่ว่ายังไง
ด้วยนะเพราะว่าจะต้องเป็นต้องต้องต้องมีอาการเขาเรียกว่าไง
หลายอย่างเลยครับ
ซีนแรกก็หูดับมาแล้วไม่ได้ยินอะไรเลยได้ยินเฉพาะเสียงพัดอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
อืม
ใช่ใช่
เออครับผม
แล้วแล้ว มันต้องเพิ่มอารมณ์ตรงที่ว่าตัวแสงใต้เนี่ยไม่อยากตอบ soulmate
เออ
มี conflict บางอย่างปมภูมิหลังอยากให้ทุกคนไปติดตามดูต่อไปแล้วกันครับผม
อืมแต่ก็มีเรื่องราวของแฟนเก่าคนเก่าเข้ามาด้วยอะไรอย่างนี้
อันของฝั่งนี้เลยครับผม
อ้าวเหรอเออเออเออ
อ่า ยังยังไม่อยาก spoil เยอะอี
อ๋อแต่ว่า on ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
พีสองผมก็โดน ผมยังยังไม่ได้
ยังไม่บอกยัง
เอาเหรอ
บอกว่าเป็นอะไรยังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรผมก็โดนทุบหลังจะแย่แล้ววันนั้นอ่ะ
ไม่บอก ยังไม่บอกว่าว่าเป็นอะไร อืมครับ
ใช่ครับ
เออครับผมอ่ะอ่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ความความยากของของของบทของเตของไตเติ้ลดีกว่า
ครับผม
ดราม่า
อืม
ซีนไหนดี
ดราม่าเยอะเลยครับว่าจริงๆมีทั้งซีนกับครอบครัวหรือว่าซีนกับ
ใช่ บางทีก็ยังพูดไม่ได้ตอนนี้
เออมันก็ยังไม่ได้เนาะมัน
ครับยัง
เออจริงๆ
ต้องออก
พูดไม่ได้
มันยังไม่
ปล่อยมันไป
จริงๆมันสอง
มันพูดเพราะว่าสอง
อี พีเอง
เออ
อี พีมันยังดราม่าไม่สุด
อ่ะ
<laughs> พี่จะมาเจาะอย่างนี้ไม่ได้นะจบตรงนี้เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ เออ
แต่ว่า
ไม่ต้องไปดูแล้วนะ
มันมีมันมีมันมีไว้
มันมีมันมี
ครับ
ไว้มีโอกาสจะมาพูดใหม่ละกันว่าว่าว่า
อีกได้ครับ
อืม
เป็นซีนไหนครับผม
อืม อ่าถ้าเกิดใครอ่ายังสิเพราะมันอีกสอง อี พี เอง หนึ่งสองยังไม่มี uncut เนาะ
มีครับมีครับ
มีแล้ว
มีครับ
แน่ชี้ต้องไปดู
ใช่
ใช่ครับผม
ก็จะเป็นการขยายซีนขยายประโยคพูดขึ้นมาอะไร
โอ้
อืม
อย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ให้หรือว่าบางที timing ก็ขยาย timing ให้ได้ให้ได้รู้ให้ได้เห็นจริงๆว่าให้ได้เห็นเพิ่มดีกว่าให้ได้ให้ได้
อืมใช่ครับ อืม
อืม
เห็นเพิ่มว่าใน timing ตรงเนี้ยตัวละครมันรู้สึกอะไรบ้างมันมีมากกว่าหนึ่งความรู้สึกอยู่แล้ว
อืม
อืมครับผม
อืมมาถามความรู้สึกของ แต่ละคนดีกว่าในเรื่องของ ชอบอะไรเกลียดอะไรชอบทานอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ฮะหมายถึง
อ๋อนี่คือเป็นเรื่อง
ไม่ไม่ถึงชีวิตจริงชีวิตจริง
อ๋อชีวิตจริง
อ๋อชีวิตจริง
ชีวิตจริงชีวิตจริงชีวิตจริง
โอเค
ครับ
ไตเติ้ล ไม่ก็ต้องถามเผื่อแฟนคลับไงว่าแบบ
ผมชอบ อ๋อชอบทานอะไรใช่
อ๋อ
เขาจะ
ไหมครับ
หิ้วอะไรมาฝากบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ผมชอบทานอาหารญี่ปุ่น
อืม
ซูชิ
ซาชิมิแซลมอนอย่างเงี้ยชอบมากชอบแบบกินได้ทุกวันกินแล้วไม่เบื่อไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> กินจนกินจนกินจนแม่แม่แม่สงสัยว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
<laughs> เออ
<laughs> กินแต่แซลมอนทุกวันอะไรอย่างงี้
เออ เออปกติ
อืม
ครับผม
นิสัยใจคอเราเป็นคนยังไงบ้าง
นิสัยใจคอเหรอครับ
เออ เอาแบบเรียวๆนะเอาแบบแฟนคลับกรี๊ดกร๊าดได้
ครับอ่ะเรียว
เออ
เออ
ๆกลัวกลัวจะไม่กรีดอะสิ
<laughs>
<laughs> ไม่จริงๆก็
<laughs> เออ
ผมผมเชื่อว่านะผมเป็นคนเข้าคนง่ายแล้วก็
อืม
อืม
ค่อนข้าง
พูดเก่ง
ทำงานพูดเก่งแต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าเอาจริงๆไม่รู้อะ
นี่จะเป็นคนนี่จะเป็นคนชิลๆแบบอะไรยังไง
เออเป็นไงบ้างอยู่ด้วยกันเป็นไงบ้างไตเติ้ล
เออ
อะไรยังไงก็ได้ไม่ไม่ได้ดื้อไม่ได้อะไรอะครับใช่แล้วก็ก็จะมีมุมมุม
เป็นคนยังไง เออ
อืม
เป็นมุมส่วนตัวของเขาที่แบบว่าอยากจะชาร์จแบตตัวเอง คือจะมีความแบบว่า
อืม
energy หมดหมดง่ายหน่อย
อ่าครับ
ง่ายหน่อยแล้วก็ต้องชาร์จแบต
เขาเฮฮาตั้งแต่ตอนแรกแล้วไง
เนี่ยเดี๋ยว
ใช่
พลังมันจะหมด
เดี๋ยวเราจะทายเสร็จเนี่ยหมดละ
ใช่ไหม
เนี่ยหมดละ
ใช่แล้วก็ไปชาร์จใหม่อะไรอย่างเงี้ย
หมดละครับ
เออ
ครับใช่ก็ก็เป็นเหมือนกันที่แบบว่าเออเราเราแบบว่ามาเต็มที่กับงานเราก็ต้องมีการพักอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออ อืมมันก็เหนื่อยอะเนาะของพี่เป็นไงอ่ะชอบทานอะไรของพี่
อืม
ทานอะไรโอ้ยเอาจริงๆผมผมเป็นคนทานง่ายนะแต่ว่าก็ชอบอาหารญี่ปุ่นเหมือนเหมือนเติ้ลเหมือนกัน
อืม
อื
แบบพวกซาชิมิอะไรเงี้ยก็ก็
ม
อืม
ชอบแบบชอบชอบชวนไปกินบ่อยช่วงนี้ที่ไปกินบ่อยก็จะเป็นสุกี้มาล่า
อืม
ครับฟองเต้าหู้
ใช่
the best
ก็
ก็กินอาหารอาหารที่เขากินทั่วไปถูกไหมเออ
อืม ทั่วไปทั่วไปกินได้หมดกินได้หมดใช่ครับ
อืมอืมอืมนิสัยเป็นไงแต่เติ้ลเติ้ลสัมผัสพีไหม
ดี
เนี่ยไปพูด
ในกองก็ได้อ่ะในกองก็ได้
พี่พีเหรอครับ
เออ
จริงๆพี่พีเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกมากๆ
อืม
เขาคิดอะไรแล้วเขาก็จะพูดออกไป แต่ว่าจะพูดในในเวที่พี่ค่อนข้างอ้อมแล้วพี่ค่อยเข้ามาเข้าใจไหม
ใช่พูดให้มีเกริ่นก่อน
พี่จะอธิบายทุกอย่างในบนโลกนี้แล้วพี่ค่อยเข้ามาประเด็น
พูดให้ใช่เป็นคนชอบอธิบาย
เออไม่ไม่มันมันต้องถ้า
ใช่
ไม่ได้อธิบาย
เกิดพูดปุ๊บอะเขาจะไม่เข้าใจ
อ่า
สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนถูกไหม
เขาถามว่าเข้าใจก็เข้าใจแหละแต่ว่าผมมันจะชอบอธิบายเอง
เขาจะเขาจะเป็นเขาจะเป็นคนอย่างนี้เขาจะเป็นคนที่กลัวกลัวว่าคนอื่นจะไม่เข้าใจเขาเขาเลยต้องอธิบายหลาย
เออ
ใช่
อย่าง
อธิบายไว้ก่อน
เออ
แต่ที่จริงอ่ะผมเข้าใจพี่ในประโยคแรกแหละเออจริงไม่ต้องอธิบายก็ได้เออ
ใช่ใช่ <laughs> เป็นคนอธิบายอืม
เออครับผมอ่ะ
อืม
ก็ แฟนคลับที่ที่ชมอยู่ก็ติดตามแล้วกันว่า
อืม
สองคนนี้ชอบทานอะไร
อุ้ยจริงๆเขาเอาอะไรมาให้ทาน
นิสัยยังไงเขารู้อยู่แล้ว
food support ก็ทานหมดทานได้หมดแล้วครับ
กินหมดใช่ไหม เออเออเออ
ขออย่างเดียวไม่เอาเครื่องในครับไม่กินเครื่องใน
โอ้
อ๋อใช่
<laughs> ไม่ไม่กินเครื่องในจริงๆครับ
ถึงกับกลัวอะไรไหมเครื่องใน
ผมไม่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 ค่อยถูกชะตากับรสชาติเขาเท่าไหร่เออ
เครื่องในทุกอย่างเลย
ทุกทุกอย่างเลยครับอืม
อืม
อืมมันน่ากลัวขนาดนั้น
มันไม่น่ากลัวพี่มันแค่กินเข้าไปแล้วมันไม่คลิกกับรสชาติเฉยๆแค่นั้นเลยไม่ชอบครับไม่ชอบ
อ๋อเราไม่ชอบอืมอืมครับผม
แล้วแล้วอย่างนี้ชอบซอยจุด้วยไหมครับ
อันนี้ไม่ได้นะ
เพราะเขาชอบ
อืม
ซาชิมิ
มันคนละแบบกันไหม
เคยลองกิน
ก็กินได้แต่ว่า
ก็กินได้แต่ว่าไม่ได้ชอบ
เออ ไม่ได้ไม่ได้เอาเป็น choice แรก
ไม่ไม่ได้เอาเป็น choice แรก
ดิบๆอะนะ
ใช่เคยกินแล้วรู้สึกว่ายังไม่ใช่เท่าไหร่
เนื้อ
แต่แต่ถ้าเป็นพวกสเต็กนี่ก็
อืม
medium rare
แลเลยแหละ
ได้เลยอ่ะได้เลย
อืมใช่ แต่ถ้า
ยิ่งเลือดเลือดเยอะๆเนี่ยชอบเลย
เนี่ยงงไหมงงไหมซอยจุไม่กินแต่สเต็ก
แล้ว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 คือยังไงอ่ะ
เลือดเลือดเยอะๆชอบ
rare
เออ
เลย
แล้วแล้วอย่างนี้ลาบเลือดได้ไหม ลาบเลือดหรือก้อยอย่างเงี้ย
เออยังไม่เคยเห็นกินเหมือนกันเออยังไม่เคยเห็นกินเหมือนกันเดี๋ยวไว้ผมจัดการให้ผมมา
อันนี้ยังไม่เคยลองอันนี้ไม่เคยลองยังไม่เคยลอง
มันเป็นอาหารอีสานนะพวกเนี้ย
กินได้
ใช่ใช่
ใช่
เคยกินไหม
เราเรายังไม่เคยลอง
เคยผมเคยผมผมกินหมดเลยทั้ง
อืม
ลาบก้อยใช่ไหมซอยจุผมก็ชอบกินแบบแต่ว่าก็ต้องหาร้านดีๆเนาะ
เออ
ใช่
อืม
ร้านที่แบบสะอาด
ใช่ต้องหาร้านดีๆ
ต้องต้องร้าน
สะอาด
สะอาดสะอาด
สะอาดอ่ะผมก็ได้ยินข่าวมาเยอะเหมือนกันบางตัวบางทีแบบเราก็ไม่กล้ากินอะไรแบบมั่วๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช่
อืมอืมอืมถือเป็นอาหารโปรดได้เลยไหมยังยังเนาะ
อืมอะไร
อันไหนครับ
ลาบเลือด
ยัง
ยังไม่เคยไม่เคย
ยังไม่ลองยังไม่เคยลองมากกว่าอันนี้ใช่
<laughs> เอาเหรอ เออเออครับผมอ่ะมาเข้ามาซีรีส์แล้วกันสิบสองทั้งหมดสอง อี พี พอจบไปแล้วเนี่ยตอนนี้เรารู้สึกโล่งไหม
หมายถึงถ่ายปิดไปแล้วใช่ไหมครับ
ปิดกองแล้ว ใช่
อ๋อใช่ใช่ปิดกล้องไปละ
โล่งขึ้นเยอะเลยเราเราจริงๆตอน
คิดว่าต้องแก้อะไรก่อนไหม ผู้กำกับนี่เข้าไปแบบเพิ่มตรงนั้นเพิ่มตรงนี้
เอ่อไม่มีแหละครับเพราะว่าเหมือนเอาจริงๆผู้กำกับก็ไม่ได้จะปล่อยผ่านง่ายๆเหมือนกันตอนถ่าย
อืม เออ
อืม
ก็ค่อนข้าง strict มากๆบางที late ก็ต้องปล่อยให้ late อ่ะ
บางที
อืม
สมมุติวันหนึ่งมีสมมตินะครับมีสิบแปดซีนแต่ว่า
ถ่ายไม่หมด
ถ่ายไม่หมดก็คือต้องยกกล่องก็ไม่หมดก็ไม่ยังไงก็ไม่ปล่อยผ่านสิบสี่ซีนก็ได้แค่สิบสี่ซีนอีกสี่ซีนก็
อืมก็เอาไปเพิ่ม ใช่
ก็ทิ้งไปก่อนเอาไว้ก่อน
คุณ ก็ทิ้งเอาเอา
ซึ่งซึ่ง
ค่อยต่อ
ไว้ก่อน
เป็นบ่อยมาก
เออ
แบบบ่อยๆมากๆเพราะว่าพอเรา
อืม
detail จริงๆแล้วมันรับหลายๆหลายช็อตหลายมุมอะครับ
อืม
อืม
พอมันรับหลาย cut แล้วมันก็ทำให้เสียเวลาในการ
มันจะไม่ใช่มีแบบแค่
อืม
two shot master close up มันมันมีแบบหลายๆอย่าง
อืมมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่แบบมุม
มีแอบไปนั่งร้องไห้กันไหม
แอบนั่งร้องไห้เหรอไม่
ท้อกับตัวเองก็มีจริงๆก็ก็ก็มีนะ
ไม่เออ
ผมมามีเพราะผมบทบทดราม่าเยอะ
อืมอืม อืมอืม
อืมแล้วรู้สึกว่าบางทีมันกดดันตัวเองกลัว
อืม
ว่ามันแสดงไม่ถึงจุดเพราะเราอยากเป็นนักแสดง
อืม
กลัวว่าสิ่งที่เราคิดไว้เนี่ยมันไม่ถึงจุดที่มันควรจะเป็นในในในซีรีส์อย่างเงี้ยครับ
กลัวมันกลัวกลัวเล่นเป็นเป็นกลัวกลัวเล่นแล้วมันแข็ง กลัวเล่นแล้วไม่ลื่น
ไม่ ไม่ได้กลัวว่ามันแข็งที่สมมติว่าซีนนี้ มันต้องเศร้ามันต้องร้องไห้แต่ว่าน้ำตามันไม่ไหล
อ่า
ถูกไหมครับถ้าน้ำตาไม่ไหลเราก็รู้สึก
อ่า
fail กับตัวเองว่าว่า เราเป็นนักแสดงทำไมเราทำไม่ได้อย่างเงี้ยเรากดดัน
มันก็กดดันมันก็มันก็ยากไม่ใช่ง่ายๆที่จู่มาร้องไห้เนี่ย
ยากยากเราเรา เราเราเลยเราเลยต้องค่อนข้างมีมีมีวิธีในการอ่า
เออ
calm down ตัวเอง
อืม
อ่าอ่า
หลายๆอย่างใช่ครับ
เออเออ
ใช่ของผมก็อ่ามันก็ไม่ถึงกับร้องไห้แต่ว่าถามว่ากดดันไหมก็กดดันกดดันกับเติ้ลเนี่ยเหมือนกันคุยคุยกันบ่อยมากๆว่าแบบ
อืมอืมอืมคุยกันบ่อย
เออเอายังไงดีวะแบบซีนซีนวันพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบ
อืม
คุยกันว่าเออมองมุมไหนมองว่าจะออกมาเป็นยังไงผมมองว่าจะออกมาเป็นยังไงเอามาเจอกันตรงกลาง
อืม อืม
แล้วก็ไปเจอผู้กำกับหน้างานอีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยไปเอาตรงกลางตรงนั้นอีกที
แล้วแล้วก็ไม่ปรับอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม
อืม
มันก็เลยค่อนข้างจะ
อืม
detail มาก
อืม
อืมโอเคมุมมองความรักของ แอล จี บี ที คิว เนี่ยของเราเป็นไงบ้างเติ้ล
ผมมองว่าจริงๆ มันคือความรักชิ้นหนึ่งเหมือนกันมันไม่มีผิดไม่มีถูกในสังคมสมัยนี้ในยุคนี้นะฮะจริงๆก็
อืม ครับ
มันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก รู้สึกว่าความรักมันเกิดได้ทุกเขาเรียกว่า
ได้ทุก
ทุกเพศทุกวัย
อะไรเกิดได้ทุกเพศทุก
ทุกเพศ
ทุก
วัย
สภาพ
เวลา
ทุกเวลาเลย
อืม
เออ
คือสมมุติแบบอยู่ดีจะรักใครชอบใครอย่างเงี้ยรู้สึกว่าบางทีมันก็เกิดขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องมีข้อข้อแม้อะไรมาแบบห้ามให้เราคบกันหรืออะไร
อืม
ชำนาญขนาดนี้มีแฟนหรือยัง
ไม่มีครับ
เอ
โอ้ยโสดนะ
โสด
ออ๋อ
เอ้ยมีแต่แฟนคลับว่างั้นเถอะ
ครับผม
ครับครับครับ
โอ้อ่ะพี่เป็นไงบ้าง
มีแฟนคลับอยู่แล้ว
ฮะเออผมมองว่าก็เหมือนความรักทั่วไปปกติตั้งแต่แรกเลยไม่ไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นอ่าชายหญิงหรือว่าหรือว่า
อืมอืม
แอล บี จี ที อะไรเออ
แอล จี บี ที คิว
L L G โทษครับ แอล จี บี ทีอะไร
อ่า
อันนั้น
เลย
อ่า
ทีวี
ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนตั้งแต่แรกแล้วแหละที่เราเราเคยเราเคยมาเออเขาเรียกอะไรนะอ๋อมาเหมือนเรียน
เออ
acting
ครับ
เกี่ยวกับเกี่ยวกับในวงการบันเทิงเนี่ยนะครับแบบต่อให้ผมเรียน acting ที่เวิร์กช็อปเกี่ยวกับชายหญิงเป็นซีนชายหญิงกับชายชายไม่ได้รู้สึกต่าง
อืม
อืม
ใช่
ก็รู้สึกแบบเป็นเราเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่แบบ
อืม
เข้ามาสวมบทนี้แล้วเรารู้สึกว่าความรักมันคือแบบไม่มีขีดจำกัด
ใช่แล้วพอเราเราไม่ได้รู้สึกต่างแล้วโลกความจริงมันมันก็เป็นเหมือนกัน
ก็เป็นอย่างนั้น
แล้
เนาะ
อืม
วจะรู้สึกต่างทำไมอันอันนี้คือที่รู้สึกก็เลยไม่ได้รู้สึกต่างอะไรเลย
อืม อืมชำนาญขนาดนี้มีแฟนยังเหมือน
อืม
อ่ะมียังมียังมียัง
คำถามเหมือนกันอ่า
อะไรนะ
อ่ะเรื่องสองคนนี้คือยังไงเนี่ย
อะอะไรแล้วมันจะถามผมทำไม
เออ
อืม
มีแฟนคลับแล้วมีแฟนคลับแล้ว
เอา
ครับ
คือเรามีแฟนคลับแล้วเราก็ไม่ต้องการความรักจากที่อื่นแล้วถูกไหม
เออ
ครับผม
อ่า
ครับผม ครับ
อ่ะครับผมมาก็สุดท้ายแล้วกันฝากถึงแฟนคลับ
ครับ
ให้มา support เราแล้วก็ฝากถึงซีรีส์ที่จะ on air ในวันเสาร์หน้าเนาะ
ครับผม
ซึ่ง on air ไปสอง สอง
ใช่ครับ
สอง อี พี เรียบร้อยแล้วฮะครับผม
อืม ก็ขอฝากทุกคนนะครับที่ดูอยู่ที่นี่นะครับพวกเราก็ on air ไปแล้วสอง อี พี เนาะยังเหลืออีกสิบ อี พี ให้ติดตามนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยให้รีบดูตอนนี้เลยนะครับหรือว่าถ้ามีเพื่อนที่ไม่ได้ดูเนี่ยเรียกให้มาดูบังคับให้มาดูก็ได้
บังคับเลยเหรอ
มามาดูเถอะ
มาดูหน่อย
มาดูเถอะ
ดีจริงๆ
เออมาดูเถอะมาดูมันดี
อี พี
ดีจริง
มาก
ดูแค่ อี พี หนึ่งก็ได้ถ้าถ้าไม่ชอบไม่ต้องดูต่อเลยอะ
ๆอืมหรือว่าถ้ายังไม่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 อยากเสี่ยงดูอ่านคอมเมนต์ก่อนก็ได้ไม่ได้ขิง
อ่า แต่ว่า
เออ
ขิงเลยนะ <laughs> ขอเรียกว่าขอดีกว่า
ขอนี่ขอ
อ่าก็อยากอยากให้เปิดใจดูครับก็อยากให้ให้เห็นถึงความทุ่มเทของพวกเราทั้งทีมเบื้องหน้าแล้วก็ทีมเบื้องหลังด้วย
ครับ ครับผม เบื้องหลังใช่ครับผม
ใช่ก็พวกเราถ่ายกันมาแล้วสนุกยังไงก็เชื่อว่าผลงานออกมาก็จะสนุกไม่แพ้กับที่พวกเราที่เป็นคนถ่ายอ่ะ
อืมคนดูก็จะสนุกตามไปด้วย
คนดูสนุกแน่นอน
อืม
ครับ
โอเค
ก็
อ่ะต่อ
ขอฝากช่องทางติด
ติดตาม
การติดตามหน่อยแล้วกัน Lapluie underscore official นะครับมีทั้ง Twitter ไอ จี Facebook TikTok นะครับผมส่วน Attraction ของพวกเราเนี่ยก็จะมีอ่า
อืม เป็น YouTube Channel
YouTube Channel มีพวกกิจกรรมหรือไฮไลท์เบื้องหลังในการถ่ายทำของกองเนี่ยนะครับก็เป็น Attraction Entertainment นะครับเข้าไป search ดูพวกเรากันได้ครับผม
ได้ครับ
Lapluie on air วันเสาร์
อ่ะขายของละเนี่ยเข้าสู่ช่วงขาย
ทุกเสาร์
ต้องขายของขายของ
ของ
ทุกวัน
หน่อย
ครับก็
เสาร์
Lapluie ฝนตกครั้งนั้นอ่านว่า Lapluie นะครับชื่อเรื่องของพวกเรานะครับลาปุย
แล้วผมอ่านผิดยังไง
ไม่บอกมันบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน
อ๋อใช่โอเค
เออ
Lapluie ฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอนะครับก็ on air ทุกวันเสาร์นะครับสี่ทุ่มสี่สิบทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็มีย้อนหลังด้วย
Uncut version ที่ ไอ ซี อี เวลา ห้าทุ่มสี่สิบนะครับผม ฝากด้วยนะครับ
ครับ ก็เชื่อว่าซีรีส์ของเราจะทำให้ฤดูฝนปีนี้เนี่ย
อบอุ่นขึ้นมาเลย
อบอุ่นไม่เหงาแน่นอนนะครับผมถ้ามีพวกเราเองใช่
พอมีเราสองคน
ใช่ครับ
อ่า
ขอบคุณครับโอ้สุดยอด
โอเควันนี้ขอบคุณมากสำหรับอ่าไตเติ้ลแล้วก็น้องพีนะครับที่มาพูดคุยกันวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เอ้ยมึงลากกูออกมา เพื่อที่มาฟังว่ามึงเจอ soulmate แล้ว
ทุกๆครั้งที่ฝนตก ผมจะไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลย นอกจาก เสียง soulmate ของผม
อ้ายไปเจอ soulmate มา
ใต้เจอเขาครั้งแรกก็เริ่มชอบเขาเลยใช่ไหม?